Uống cây lại ào này. Ok. Ui nâng nhạc tắc nâng năm kg. Mặc ưu cho võ nhạc bà sao cho mẹ. Cắt cá đất bò. Cắt đất bà, cắt đứt. Cắt đứt. bà cho bắt ngô nó. Hà bắt nó. đay bọn này. Mặc bọn kì đay bọn đi. Tập ngọc uh, tròi สบายดีสวัสดีพี่น้องสบาสดีนยามคำๆเนะตอนนี้เวลา4ี่หโมงเย็นแล้วตอนนี้ว่าเราเดินทางมาห้อดหมู่บ้านกระตันสดุดบ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองซีโปานะเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่ตามแคมแม่น้ำสายซีบางเหียงพี่น้องเลมาติดเด่นเวียดนามไปแล้วหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ว่าห่างไกลจากตัวเมืองซโีโปมาโอ้เป็นชาว้าวปายกว่ากิโลเมตรไปรแล้วเป็นบ้านน,น้อยสิบชาวลังคาเฮือนนี่แหละ เดี๋ยวพาทุกคนรอบเบิงบรรยากาศวิถีชีวิตภายในหมบานเนาะอาชีพหลักๆของคนภายในหมบานนี่ก็คือการเห็ดให้เห็ดส่วนปูกแคมปลูกมันต้นเลี้ยงสัตว์เล็กน้อยเป็นปฐมประธานผู้คนนับถือผีเป็นวนใหญ่วัดโบมี่ได้พี่้องเลยเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศภาในหมบาน สองปีแล้วบันเขามาหมู่บ้าน,นีนพี่น้องเลยก็โทษบรรยากาศคักเนาะหมู่บ้านมีความเป็นร,รมชาิมีความเป็นดังเดิมปสูงบรรยากาศในยามคำ่ำชาวบ้านบางครอบครัวบางคนก็นยังคงตามเข้าดยคกมือแต่ไฟฟ้าในเขามาถึงหมู่บ้านเลยเป็นหมู่บ้าน,นน้อยแต่ว่าไฟฟ้าในเข้ามาถึงแล้วหมู่บ้านนี่ เชียงเดียวโบมี่ขึ้นอินเทอร์เน็ตมือถือขึ้นอินออเทอร์เน็ตขึ้นมือถือเนี่บ่มี่ยังได้เถือนี่ด้วยเดี๋ดยวไปสบายดีไหมอากาศเย็นหนาวเลยเนาะหนาวแล้วอากาศไหนถึงแล้วตามเข้าเยอนะพูดตามกันเนาะ อหมดบาทนี่จะพเละแมนนี่แหละยังถูกโดยเข่าก็มีหงชี่หงชอกหมดบางคนก็มีหกสีแล้วเนาะยังจะคอนนี่แหละตามเองโดยยังไปตักยี่บอนำอยู่พุ่นนะแม่ยังมีคนไปตักยี่บอนำโยนห่วยอ่ะยังโอ้ยังอยู่เนาะขายิบยังแสกแสกอย่างก็ฟัดเข้าบ่เนี่เสียงแจกแจ๊กอย่างฟัดเข้าแล้วอยู่ันเนาะโดย ขอบใจแม่เด้อไปเบิ้งขาเจ้าฟัดข้าวพันอย่างโดยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เขาเจ้าเก็บแข็มแข็มหรือว่าวัตถุดิบจากธรรมชาติเป็น,นสินค้าส่งขายภายในเมือง เวลาว่างแล้วเรียกแล้วงานจ้างให้จากส่วนเก็บแขมขายเด็กอนนี้พ่นตากไงเต็มเลยพ่นตาต่อยแห้งแล้วก็ส่งขายเข้าในเมืองก,นะกิโลหนึ่งนับแต่ประมาณ1 8บ0 0พันกีบเลอวันหนึ่งหมื่ปดันกีบจนฮอดสองหมืนกีบก็ดกระปางระเบิดหลายเลยเคนในญาตกระปางระเบิดจากสิ้เหลือแต่ทรงข้าม แล้วามาหมุนใจให้เกิดประโยชน์สุดในสมัยนี้นี่มันตากเต็มเลยนี่เป็นบ้านเก่าบ้านเกอนี่ตัวนี้ยังไม่ไหม้แล้วกำลังเอามาเดยวป่าตากสูงขนาดเนาะตากว้สูงเลย นี่แหละ,หละกำลังคุ้นเคี้ยวในการซ้อมแขมเอาไกไป่ปะไอไกลเนาะเออโต้บรรยากาศเป็นบ้านตั้งตามเจยผู้เลยได้สิตองไอเขาไ่ไก่บอกเคเซลล์เซลล์เงเออไล่ไกล <laughs> โอ้แห้งแล้วนีเนาะ เราเรียบร้อยอู้ไก่เลยเอาเนี่ยเอาไก่กาลูกสาวว่นะน้าอ,อช่เยเรียกแล้วเนาะเอยเรียกแล้วลูกสาวก็ออโลนึงเท่าไรแถวบาทเนี่ยเขามาซื้อชาวพันสองหมื่นกีบประมาณสามสิบบาทไทยเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณศูนย์จุดเก้าดอลลาร์สหรัฐมีผู้มาซื้อเลยแล้วเนาะบาบันนั้น แหงเรียบร้อยเนี่ยตะแก,กมาซื้อรถฮอนบูบานเลยมเนรอซื้อได้รนั่นปลาย,ยหลเหได้จักโลแล้วปีนี้โอ้ปลาไหลปลาไหลบดได้เนาะเอออืมถือว่าตัวนี้ขายได้แล้วสำนีเนาะเออได้สำนีขายได้แล้วสำนีนดีขายโอ้บตะแกอีกบ่หรือว่าสำนีเลยเขาซื้อโลซาพันนะบ่อเลยแกอีกเลยตะแกอีกเนาะ โอ้เพื่อเขาซื้อกันเนาะขับซ้ำนี้เลยขับซ้ำนี้เลยโลเทไรสำเนียงขับบอรแกอะไรแบบนี้ยโลชิพัทเลยโอ้ชิพัทสำเนียงเนาะเออชิพัทก็จะได้สร้างพันธุ์ดอกแกะละเอียดเออแกละเอียบครับละเอียดเลยเออแม่นเลยอ๋อลูกชายคนนั้นเนาะเออลูกชายโอ้ลูกเขาล้นอะไรโดยจะค้นลูกทั้งหมดไอห่า ห้าคนโอ้โฮ่งเฮียนไปเข้าใช่ไหมองเฮียนนะว่าว่าองเฮียนไปเข้าอยู่ใช่ไหมเข้าองเฮียนตรงนี้อยู่ลุบนี่แหละบ้านวังแยงเออบ้านลุบหรืบ้านวังแง่งใช่องเฮียนอยู่บังแยงเนาะเขียวุดไปเจ๊เป็นไขรเด้ไปไปเข้าข้อมหมออยู่ใช่ยังมาชโปรนมโปรเลยโดยวัดบ่มีได้วัดอยู่บ้านเนาะสลายน้ำทื่อพีว่าสลายเออทื่อพีทื่อพีเนาะ เป็นเจเป็นใครเธอว่ายังมีบ่ผู้เหยาวมี่เยาวยู่บ่อยบ้านเลยมี่อ่มีคือกันเนาะมีอ๋อเขาเฮ็ดยังคนหลายเท่านั้นนะคนเจ็บโอ้เขาบ่สบายมีคนไข้เนาะผู้เท่าผู้เท่าไข่แล้วเขาจับไก่นันต้มที่มัดแขนเฮ็ดควันให้บ่อนโอ้ตากใหญ่ชุดไปเลยเนาะ สุกสลาโม <us adjective word> มี่แถนี้ไปเข้าชิเโปุเลยเออเข้าชิโปนเลยโดยห้องเฮียนไปเฮียนอยู่บ้านบางแยงเออบ้านบางแยงเลยกบใจได้อด้วยไปหล่อบังบรรยากาศภายในอุบานอีกนะทุกคนอันนี้แหละบรรยากาศในยามมือค่ำยามเย็นโอ้หนาวซางบดาลอยู่จุดนั้นเนาะมี่ น้ำหวยดี่ได้อยู่ฝากพระครูทางนั้นมาลัดมาพีกายพีก้อนเห็นก็เจ้าไปตักเขาออยัางไปตักอยู่ได้ถามไม่เท่าแล้วเมื่อกี้เนี่ยวะก็ยังไปตักยุ่ปีนี้กาอว,วะอย,อยังมาเดี๋ยวเดี๋ยเดียด๋วยว,ยว,ยวยสวนครัว พักเกี่ยวกุ๊บเลยปลูกหมักเตงน้ำเนาะสวนครัวมินิใส่นน้ำเนาะใส่คักอะไรโอ้โหตัวบรรยากาศพนังโมบานู้ซาตาแคม <laughs> ไซโบอีกเต็มคู่เลยไซโบอีกเนาะเอาไปฮดพักบ่ะแม่โอ้ยูหัวนั่นยังตักอยู่บ้านน้ำอ๋อน้ำกินเอาอยู่ฮันเนาะมันนีไปตักแล้วบะแม่ไปเอาแล้ว่ะันนีเอาแล้ว ู่เทิงพู่บ่เกินอยู่เทิงพุนโอ้พอแห้งแล้วพ่อหาบขึ้นเนาะด้วยเต็มแล้วรถจักจากคำซั้นนี้ยังมีบ่คนไปตักชั้นนี้ก็ตัวนี้นะคะตักเออดโอ้มืดกว่านี้กันยังมีคนไปเนาะขัดโบวีน้ำตกไปตอนเช้าเริ่มเพราะแม่เนี่ยมีน้ำกินด้วย เดี๋ยมีม่แหละนี่นี่มีนามบดาลนี่เลยก็คือทั้งคู่คุณเนาะขึ้นมาไปทางนี้เหดีอ๋อย่าพูดอีกโอ้ไปโทษฟักอย่าพูดเลย เดินอยู่ผู้แต่ตางนำมโหดพักนี้ อหอดแล้วเนาะนี่สวดผักเนาะพ่องามเนาะผักเนาะเอายังใส่นี่เอาขี้แกี๊ยบบริช้ยผู้ยี่บ่มือต้ธรรมชาสตร์ขี้ไก่ขี้เป็ดฟุนธรรมชาติเนาะพ่องามคักเนาะงามคักลีเขียวกุ๊บเลย โอ้โหอื้อตัวนั้นเนาะมาอื้อจะว่ายังภาษาเจ้าแม่กันกระดึกบ่กระดึกพบัวผักบัวได้ว่ายังผักบัวนี่ผักบัวคือกันผักหอมคือกันโดยโอ้แหนมแหนมัเอ็กหโหกเทียมโอ้หกเทียมละแนมเนาะโอ้หมู่ละเด้ภาษาบันี้นะ น้อโอ้ผักกะญ่าผู้ไปตักอยู่ห้วยก็มีหอยตะนั้นเนาะเขาตักคือกันบ่ไปตักหยนั่นน่ะเลยอยู่นําเซเลยอันนี้เขาหาบมาเด้อยู่พุ่นพุ่นอนําห้วยนําห้วยอยู่ันเข้าไปเอาอยู่ันเอานําเซเลยบ่ Rồi Hốt cháu lấy anh cháu nó. ขอบใจแม่เด้อเอาเบิ่งบรรยากาศคามวันนี้โอ้โตัวตังยูปูยูผาคักอะไรหมู่บ้านนี้ทำเลดีขนาดเลยหามน้ำมาตักมาเต้มน้ำโหยน้ำเซ่ ได้หลายเนาะแคบเนาะสบายดีเดอ้อแม่เดอ้อได้หลายนนเนาะแคบเนาะพอจุดกองตัวนี้แห้งแล้วตัวนี้นเนาะแห้งแล้วตัวนี้เอาไก่าา์ก่ะแม่ไก่์โอ้ยดูโอ้ยจุดเทงโอ้โอ้เทงผู้หุออ่นผู้เองวะแม่บ้าต้บูแต้มไม่ม่บ้ปลูกเองบ่นี่เลยธรรมชาติเลยเออปลูกเอ้ยปลูกเออธรรมชาติบ่มีวะมืดละ เช็ดกระมี่ปุกกระมี่ด้วธรรมชาติกระมีปุกกระมี่มนเนาะด้วยขอบใจแม่เด้อหนาวแล้วเนาะหนาวแล้วพิงไฟแล้วทางนี้หนาวอี๋ละหนาวเนาะโอ้ตัวนี้ได้ประโยดเดินมาดักไฟเนาะดักไฟผีอีกก็ได้ สบายดีพ่อไปชายโอ้ไปบอนฮันเนาะโดยโดยกระปางระเบิดลงเรือแต่ส่งข้ามเอามาเฮ็ดเสาบอดตากอันนี้ให้มีประโยชน์เนาะสบายดีโอ้ได้หลายเนาะคลักนเนาะเฮ็ดบอดตาก คือตากสูงเลยตากดูขี้ดินได้บ่มาได้ม่ได,ไได้ตากละเอียดเลยเนาะ hình chi tiết rồi nít ní, ní lục giáo lục giáo có xoay việc nó keng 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 à, bay bay b này แต่เด้อยัง้องทึงผูดก็มีเลยเขาขึ้นมาทึงผู้เขาแนมเห็นเบิร์ทางลมมันจะกาดข้างลมสบายดีพ่อกำลังใบแขมเห็ดใบขนาดเนาะ หลายแล้วบปีนี้โยอย่างน้อยขึ้นเข้าหรือโดยเเลยใบแขกไปนำผพีกไฟไปนำเนาะโอ้คักเห็นเห็นบ้านคักเนาะอยู่ทึงนี่นี่ทุกคนเลยเห็นบรรยากาศคักเลยอยู่ทึงนี่เห็นเมิอทางลม ลังใบแคมตากสามชีมือห้ามือกระแหงเนะาะได้แล้วโอ้คักสะอาดคักอยู่เท่งเนาะพ่อเนาะ,ะโอ้อยู่เท่งมันสูงเนี่ยะสะอาดคักสามารถนเห็ดลงังคาเฮือนคนทางลมสบาย เห็ดมดเขาเห็ดอย่างเห็ดอย่างอยู่ลุ่มเนาะเออแล้วแล้วพักอยู่นี่เลยส่วนนะอ่าเห็ดอยู่คุมบ่มนี่เนาะคุมบ่มคุมระเบิดตะเก او ก็คือสีงามคักมาแล้วนี่เนาะมันมีฟุ่นเด้เป็นนิฮะว่าแหดช่องแชมปีปีก็แหดก็งามโดยโองเจกปีเห็ด Ngam mất nó ừ, mất rồi này hết rồi thật này chưa bong rồi ô tôi nè kana bong này nó kia cúp là ok bé xây nó bùn bè bùn pè rồi bùn sao vậy nè sao luôn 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 บรรยากาศคักเลยทางลมเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่ทึงผู้ทึงผาทึงเขาทึงดอยแล้วก็จำนวนหนึ่งกับผู้พาอ้อมหอบอยู่ข้างลม,งมผักหอมปีปลูกมหอมปีส่วนหลายภาษาภาษาเจ้า,าบ้านงอเนอะเอาะภาษาปัดงอบัดงาภาษาไทยาภาษาสุดเทอรตรี เพาเอิญว่าบัดงอตอวน,นั้นบัดเสริมบ่ตรงนะ,ะในบัดรเช้าโอ้ผักเสริมหอมเสริมหอมซาลาเน่ลู่เอิอนผักอย่างผักหอมเสริมตัวนี้หอมเป๊ะตะวนี้ใบวัาใหญ่ๆเลยวน่องงามๆเลยออืตัวน,นี้จักมี่ยั้นอันนี้ไหนเนี่ยมากมีมากบ่ มากเอ่อน้องมั่งเราเด้กินได้บ่เนี่ยมากมันกินได้หรอได้ตะปกับต้มซีชิ้นโอ้ต้มซีชิ้นเอต้มซีชินโอ้โอ้โดยขอบใจแม่ด้ะแม่ออดอยเห็ดสวนคักเด้พี่น้องเห็ดยี่น้องนี่เลย เป็นยังยู่ไม่เท่าสบายดียู่พืเดียวโอ้ไปหาเข็มนี้ในของเจ้าของหลานเจ้าว่ะเจ้าอีกนี่อยหลานมาตากว่าเยอ่นี่หน่อยโอ้กําลังเ็ชรยังตาจ้าเรี่ะ มันกือกระจานเถอะคอยเ้วยคอยด้วยน้ำเข้าเลยกำลังน้ำเข้าสำหรับวิดีโอนี้สิ้นสุดเพียงสำเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามพระทรงคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บารลัดเฮ็ดคลิปในครั้งถัดไปติดตามเส e ้นทางในการเดินทางของบารลัดได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีไปก็เด,ด้อพ่อเด้อใจละลาย มากระมูสองคน โบว่าลูกจะานอยานนอคะค่ะยาน